สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ วันนี้คือวันสงกรานต์นะครับ และผมอยากรู้ว่าการเล่นสงกรานต์ใน slow motion เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณมากที่ดูคลิปวิดีโอของเรา ถ้าเกิดคุณชอบ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ของผม My Mate Nate
สุขสันต์วันสงกรานต์